สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สมาชิกเรียกร้องกันมาเหลือเกินนะครับ เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ10ล่างระยะสั้น นะครับเป็นระยะยาวแล้วฮะเพราะว่ามันเข้ามา2งวดแล้ว นะครับจาก1 2 3 4 5 6 7จะเป็นงวดที่ จะเข้า จะ8งวดแล้วย้อนสูตรแต่ถ้าผมไม่ย้อนสูตร ผมลงจริงก็คืองวดที่ออก8 5นี่ฮะลงจริงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่2งวดนี้จะลงจริงเป็นงวดที่3นะครับหลัก10ล่างโคตรเท่เลยโคตรแม่นเลยนะครับ สมาชิกรอกันมาเยอะเดี๋ยวจัดให้ ในคลิปนี้ เป็นคลิปแรกเลยนะครับเมื่อที่ผ่านมา0งวดเมื่อวานนี้0ออก06เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เด่นล่างพิเศษงวดที่ผ่านมา4กับ6ก็นี่ฮะผมจับชุดสรุปผมจับ0406เลย นะใครได้เมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วยนะครับผมจับเอา2สูตรนี้มาจับคู่กันเลย04 06ออก06นะครับก็เดี๋ยวมา จับต่อให้ นะครับ ก็สุไอกลับมาเทียบชนกับ10ล่างสูตรนี้ด้วยนะครับ10ล่างนี่ชนกันที่อันนี้เป็นสูตรเก่าด้วยนะอันนี้จะเป็นแบบ2ตัว นะครับผมลงจริงให้งวดที่2งวดที่ผ่านมาเหมือนกันอันนี้ก็ลงจริงให้งวดที่2งวดที่ผ่านมาเหมือนกันงวดแรกชนกันที่เลข8งวด เมื่อวานนี้ชนกันที่เลข0งวดนี้จะชนกันที่ตัวไหนหรือไม่ชนกันเดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวมีวิธีคิด วิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางด้วยสมาชิกด้วยวิเคราะห์พิจารณา นะครับ มาดูสูตร หลัก10ล่างแบบ2ตัวกันก่อนนะครับสมาชิกนะงวดที่ผ่านมางวดเมื่อวานนี้ได้8กับ0นะครับผลออก06ผลออก06ก็มาฮะที่เลข0 0ก็มาที่10ล่าง ลงจริงให้2งวดแล้วฮะถูกทั้ง2งวดเลยครับ <coughs> งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะนี่ครับวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้ได้เลย วิธีทำ10ล่าง2ตัวมา1ตัวนำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่น1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวก13ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง นะครับแล้วก็บวก13ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่เอาบวกกันดูฮะ2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก6 3บวก6ลงท้ายด้วยเลข9 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก6ท้ายเลข9 9บวก6คงที่ ลงท้ายด้วยเลข5ฮะตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มไป2 5 6 7ได้เลข7นะครับ นี่บวก2นะครับ นี่บวก5 6 7บวก2 10ล่างสูตรแบบ2ตัวได้1ตัวได้5กับ7นะครับมาที่5กับ7นะครับใครชอบ5กับ7จัดไปฮะ5กับ7นะครับ งวดประจำลงจริงให้งวดที่3งวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันนะ <coughs> ระหว่าง5กับ7จะมีมาสักตัวไหมทีนี้มาดู ไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือสูตรนะ10ล่างตัวเดียว เพียวๆเลยนะครับสมาชิกขอกันมาเยอะสูตรนี้10ล่างตัวเดียวงวดที่ผ่านมาได้เลข0นะ พอดอก0 6งวดที่ผ่านมา0 6เต็มๆเลยนะ2งวดแล้วฮะลงจริง นะ <coughs> แม่นขั้นเทพนะครับสูตรนี้ นะครับ <coughs> 10ล่าง แม่นขั้นเทพตัวเดียว เพียวๆเน่งๆ2งวดก็มาทั้ง2งวดเลย ถูกฮะ ครับ <coughs> เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันฮะนี่ครับวิธีทำ ตามนี้เลย นะครับ นำหลัก พันหนึ่งครั้งบวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวก10ล่างหนึ่งครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับเอาบวกกันดู3 3ลงท้ายเลข6 6บวก0ก็ได้6 6 2ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4 4 6ลงท้ายเลข0 0 6ก็ได้6 6บวก6ลงท้ายด้วยเลข2 2บวก6นะครับลงท้ายเลข8ฮะ ได้เลข8ฮะ ผมให้จับสูตรนี้ไปเลย8นะครับ8ฮะ10ล่าง นะครับงวดนี้ <coughs> จัดไว้ฮะ <coughs> 8นะครับกอด8ไว้จับ8ไว้ให้แน่นๆนะครับ2สูตรไม่ชนกันนะครับแต่ผมให้เน้นที่สูตรนี้ นะครับถ้าใครชอบวัดดวงก็สูตรนี้เลย นะครับ8 <coughs> งวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันนะ8จะมาไหมนะครับเอาทีนี้มาตัดสินกันด้วยสูตรนี้ฮะเด่นล่างพิเศษ นะครับ ผมน่าจะลงจริงให้คลิป สุดท้ายมั้งสำหรับสูตรนี้อ่ะ นะครับเกือบนะครับ4กับ6ฮะคู่ขี้สูตรคู่ขี้งวดที่ผ่านมาได้4กับ6ผลออก 06 นะครับก็6ฮะ มาที่ หลักหน่วยฮะเข้าจริงตามนี้นะครับสมาชิกนะ เข้าจริงตามนี้ มันชอบมาหลักหน่วยนะดูมันขึ้นไปหลัก10แค่งวดออก85แล้วลงมาหลักหน่วยอีก ครับอ่ะลงจริงให้งวดแรกก็ถูกเลยนะครับ อันนี้หลัก10เหมือนอันนี้หลัก10นะครับ อันนี้มาได้10หน่วยนะครับเด่นล่าง นะครับมาได้10หน่วย มาจับ แคปสูตรไว้ผมอยากให้ เน้นไปที่สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับ สูตรแรกนี้ไม่ชนเพื่อนเลยแต่ใครชอบ57ก็จัดไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้ <coughs> ครับ วิธีทำนำหลัก หมื่น หนึ่งครั้งบวกพันหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบน2ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้า3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวก หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่นะครับเอาบวกกันดู1 3ลงท้ายเลข4นะครับ4บวก8นะครับ4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8 7ลงท้ายเลข5 5บวก6นะครับ5บวก6ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก3คงที่ลงท้ายเลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข0ไปชนหลัก10อันนี้บวก2นะครับ สูตรนี้8นะครับไปชนหลัก10ล่างนะครับฉะนั้น นะครับเน้น8ไปที่หลัก10ล่างนะครับ8กับ0นะสูตรนี้นะครับ8กับ0เน้นเลข8นะครับตัวชน นะครับตัวชน10ล่างนะครับ งวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันนะผมเน้น เทียบสองสูตรนี้ฮะ ชน8นะครับฉะนั้นเน้น8ไปที่หลัก10ล่าง นะครับเน้น8ไปที่หลัก10ล่าง นะครับตัวรอง0นะครับ เน้น8ไปเลยฮะที่10ล่าง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ